สัญญากันไว้ก่อนไว้ลบมาหากันที่ไว้ลบมา
ก็โปรแกรมตัวนี้จะรันผ่าน PowerShell นะครับ ให้เรากดปุ่ม Windows ขึ้นมานะ แล้วพิมพ์ไปคำ POW มันจะขึ้น Windows PowerShell นะครับ ให้เรารัน admin เลยนะ พอรัน admin เสร็จให้เราคัดลอกคีย์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ก็มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะ เลข 1 จะเป็นติดตั้งนะครับ แล้วก็เลข 2 ก็จะเป็นลบนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใช้แล้ว ผมก็จะมาติดตั้ง ก็ใส่เลข 1เลยนะ แล้วก็อันนี้ก็ผมก็เคยติดตั้งแล้ว มันเลยขึ้นแดงนี้ ก็ใส่คีย์ไปเลยนะครับ มันจะขึ้น successfully นะ เท่ากับว่าติดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับ
ว่าจำได้ไหม baby well ตอนเธอได้ฟังน้ำตาไหลเป็นลิตรๆเลยผมใช่บอยผมมีพี่อยู่สวีเดนขึ้นมาอยู่ในเมืองไอ้รอยจากตึก I never see them ไม่พูดถึงของงูและท่อนนี้เธอคงน่าจะรีเลย I buy you a cake from a king and not my be that ไม่อยากตะโกนว่า what's up อย่ามาแฟนช่วยมือถ่ายคลิปแต่ว่ามีเธอเองคนเดียวที่ว่าตะโกนว่ารักตา รักนะผมแค่ต้องการให้เธอนั้นแค่พอความรักกันในทุกวันเนี่ยรักยังไงก็ไม่โดนทิ้งเธอนั้นเฝ้าเอาไว้ที่ฝันนี้เธอนั้นเฝ้าเอาไว้ไม่นานแน่ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ เอาไว้ค่อยเจอกันใหม่ ความรู้สึกฉันทำงานตอนที่เธออยู่ไกลเป็นไปได้ไหมล่ะน้องสาว ถึงว่าผมเองนั้นจะ ruthless but I got you a flower และตอนนี้ฉันไม่ใช่เด็กและฉันโตแล้วเราต้องเศร้าเฮ้ยอย่าพี่เศร้าเฮ้ยแต่วันนี้ฉันตั้งใจหาเงิน find the money และเมื่อวานฉันเองนั้นออกจากบ้านกลับไป party Yeah we P Betty on my feet yeah some money ผมนั้นไม่คิดเทให้สังคมมีต่อ party โอ้เธอสวยเหมือน honey ผมแค่ออกมาหากิน เราคงไม่เหมาะสมต้องมี the best like Khaled เธอนั้นอยากได้ยินผมพูดชัดๆตะโกนดังๆนะ สัญญากันไว้ก่อนเกี่ยวก้อยก่อนรอยจูบที่ promise ไปถูกต้องแล้วไหมฉันชิมาชอบ Oh, she speak French now, shut that girl. She like bang.